ติดต่อเป็นสปอนเซอร์ของรายการได้ตามที่เห็นข้างล่างเลยนะคะ
ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ StepGeek รายการที่ทำให้คุณนั้นลืมไปเลยว่าการรีวิวมือถือเก่าๆนั้นเป็นอย่างไร การรีวิวมือถือแบบเดิมๆนั้นลืมไปได้เลยเพราะเราไม่มีพรรคไม่มีพวก ยังไม่มีสปอนเซอร์สำหรับใครอยากเป็นสปอนเซอร์ก็ติดต่อได้ตามอีเมล วันนี้เราจะมีข่าวทั้งของ Sony Ericsson ถ้าไม่พอมี Facebook Home ด้วยนะเฮ้อเท่านั้นยังไม่พอนะเว้ยเรายังมีข่าวอีกมากมาย จะเป็นยังไงไปชมกันเลย
ถ้านึกถึงมือถือเมื่อไหร่เนี่ย อย่าลืมนะคะ มาร่วมกดไลค์หรือว่ามารับข้อมูลของรายการ StepGeek ของเรานะคะ อย่าลืมนะคะ
Sony Xperia Z ขายไปแล้วทั้งหมด สี่จุดหก ล้านเครื่องในเวลาเพียงแค่ สี่สิบ วันแหมต้องบอกเลยว่าประสบความสำเร็จมากๆเลยทีเดียวนะ แต่เนื่องจากว่า Xperia Z ในช่วงนี้เนี่ยนะ มีข่าวเรื่องกล้องอมสีฟ้านะ เรียกว่าถ่ายมาทีเป็นอวตารอะไม่ไม่ไม่ขนาดนั้นไม่ขนาดนั้นเวอร์เวอร์เวอร์
หน้าฟ้าเลยอะ
ไม่ไม่ขนาดนั้นไม่ขนาดนั้นเออแต่จริงๆแล้วต้องบอกว่า Xperia Z นี่ก็เป็นรุ่นที่เขาบอกว่าเป็นมือถือที่ดีที่สุดเท่าที่ Sony เคยทำมา เขาว่าอย่างนั้น คือเขาว่าอย่างนั้น เราว่ายังไงเนี่ยไม่รู้ แต่เขาว่าอย่างนั้น ซึ่งจริงๆแล้วเราชอบโซนี่นะ เออเราจากประสบการณ์ที่เคยใช้มา Xperia Z มาแล้ว เอ้ย Xperia S เออ แล้วก็ตัวของ Tablet S ด้วยก็ถือว่าชอบชอบชอบ คือโซนี่เขามาตรฐานดี อืม แต่ว่าแปลกมาก เพราะว่าจริงๆแล้วโซนี่เองก็ผลิตกล้องให้ iPhone อันนี้รู้ป่ะเนี่ย เออ แต่จริงๆแล้วคือถึงแม้ว่าจะผลิตกล้องให้ iPhone เว้ย แต่กลับทำของตัวเองได้ ไม่ดีนะทุกคน สาเหตุนั่นก็เป็นเพราะว่า โอ เอส ของมันเนี่ย หรือของ Android เนี่ยมันมีการปรับแต่งไม่เหมือนกัน เออ ไม่เหมือน iPhone นั้นความสามารถมันจึงไม่เท่ากันนะยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับตัว Sony Xperia Z ต่อไปว่าขอให้ขายดีๆนะจ๊ะ กิ้วกิ้วกิ้วนะฮะ เรื่องที่สองครับวันนี้นะต้องบอกเลยว่าเรามีเรื่องของ flagship นะ หรือว่าเป็นเรือธง เรือธงคืออะไร
คืออะไร
เรือธงก็คือมือถือที่เขาจะออกมาปักธงสู้กับชาวบ้านเขาน่ะ ซึ่งตอนนี้ทุกคนนั้นมีนโยบายลดการปล่อยทุกรุ่นออกมา เยอะไง ปล่อยเยอะเกิน ดูอย่างปีแล้วซัมซุงออกมา ประมาณล้านรุ่นได้อะ
เออเยอะมาก
เออแม่งจะออกทำไมบ้าอะไรวะต้องล้านรุ่นนะ เอาเป็นว่าตอนนี้ปีนี้ก็จะเน้นให้น้อยลง อย่างตัวทางฝั่งของซัมซุงเนี่ยจะส่งอะไรออกมาซัมซุง
เออ Samsung Galaxy เอส สี่
เออรวมถึง Galaxy Note สามด้วยนะที่ออกมา
ใช่
แน่นอนว่าทางโนเกียเองก็ไม่นิ่งเฉยคงจะปล่อยลูเมียบ้าๆบอๆออกมาอีกเยอะแยะนะ คือที่บอกบ้าๆบอๆนี่ไม่ใช่อะไรจำชื่อรุ่นไม่ได้เลขเยอะ
ฟังก์ชันเยอะมาก
เออเลขเยอะด้วยประเด็นจำไม่ได้นะรวมถึงโซนี่เองเขาก็มีตัว Xperia Z เมื่อกี้ใช่ไหมฮะ เอช ที ซี ก็มี เอช ที ซี One เอ็ม เซเว่น เออเป็นรุ่น flagship แน่นอนว่าทางฝั่งของ แอล จี ยังไม่มีอะไร อ๋อมี Optimus G
อ่า
อ่า Optimus G ซึ่งเราก็ไม่รู้มันจะดีหรือเปล่า แต่ว่าก็ยังเชียร์ว่ากันว่าเป็นลูกในไส้คลอดออกมาจาก Nexus โฟร์ กันเลยทีเดียวเชียวนะ Motorola เนี่ยเขาก็มีทาง flagship ของเขาเหมือนกันนั่นก็คือ Motorola X นั่นเองนะอ่ะเคยใช้ Motorola มาเป็นไงบ้าง อืม
เราว่ามันก็ลื่นดีนะใช้ดีอ่ะ
ดี
อืมแต่ว่าเราไม่ได้ใช้นานมากๆแล้วก็เลยไม่รู้ว่าตอนนี้
ใช้ได้ จริงๆครับ จริงๆเขามีจุดจุดเด่นเลยนะ เออเขาแบบหน้า home screen เขาอะใช้ตัวที่เรียกว่า Moto Blur
Moto Blur
Moto Blur แล้วแม่งก็เบลอไงช้าชิบเป่งเลยนะก็ไปเปลี่ยน launcher เอาไม่มีอะไรแต่โดยส่วนรวมแล้ว Motorola เป็นมือถือที่ดีมากๆ เราไม่เข้าข้างฝั่งไหนเว้ย เราเป็นรายการแรกที่ไม่มีการ bias bias แปลว่าอะไรฮะ
ลำเอียง
ลำเอียงเออเราไม่ลำเอียง เพราะว่า
อ่า
นะแน่นอนว่าตอนนี้ปีนี้ Apple เนี่ยก็คงจะปล่อย iPhone ห้า เอส ออกมาด้วยนะมาสู้ ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่า ห้า เอส จริงหรือเปล่า หรือจะเป็น iPhone หก ก็ได้ยังไงก็ขอกำลังใจให้ทุกค่ายทำดีๆมา เพราะว่าผลประโยชน์ก็ตกอยู่ที่พวกเรา ข่าวต่อมาเนี่ยก็คือ Facebook Home อ่า Facebook Home ดีไงมา Facebook Home มันก็จะเป็นคล้ายๆกับว่าตรงหน้าจอเราเนี่ยมันจะเป็นแบบว่ามีรูปโปรไฟล์เพิ่มขึ้นมาเออแต่สิ่งที่น่าสนใจคือมีคนตั้งข้อสังเกตก็คือว่า
สวยสวย
มันเนี่ย มาลง Android ก่อน ซึ่งแปลกมาก
นั่นดิ
คือโดยปกติแล้วเนี่ยเออ
ปกติมันต้องลง Apple ก่อนปะ
เออ ใช่ใช่ต้องลง Apple ก่อนใช่คราวนี้มันลง
ใช่ไหม
Android ก่อนเนี่ย มันเป็นเพราะอะไร เออ นะแล้วก็ก็ไม่รู้
เออ
รู้ป่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
ซึ่งเราทำไงดีอ่ะก็ไม่รู้ นะ Android ได้เปรียบไปว่า Android เฮหน่อย เฮ้นะ
เฮ้ย
นะ ว่ากันต่อไปนะ โนเกียเตรียมออกแฟบเล็ตแฟบเล็ตนั้นเอาไว้สักห้าชื่อปัญญาอ่อนชิบหายเลย
ไม่ใช่แล้วจริง
นั่นมันแฟบ เออ
จริงๆแท็บเล็ตมันคืออะไรมันคือมือถือรวมกับแท็บเล็ต
ซึ่งจะส่วนใหญ่เนี่ยจะมีขนาดประมาณ ห้า นิ้วขึ้นไปนะ ดีใจมากๆ เพราะว่าเขาบอกว่าโนเกียประกาศมาเลยว่า ขอท้าชนกับ Galaxy Note แม่งเอาไปเลย เอาให้มันตายไปเลยนะ ตายไป ตายไป ตายไปซึ่งจริงๆต้องยอมรับว่าแท็บเล็ต
ได้ไปได้
ห้า นิ้วก็ต้องบอกเลยแฟบเล็ต ห้า นิ้วเนี่ย Galaxy Note ครองตลาดมานานมากแล้ว คือไม่มีใครเอาชนะเขาได้จริงๆ
อืม
ก็ยอมรับฟีเจอร์เขาโดดเด่นแล้วก็อลังการงานสร้าง
ใช่
นะแต่โนเกียนี่มาอลังการมาก
ฟังก์ชัน
โดยที่จะใช้แฟบเล็ตนะ รันด้วยระบบระบบปฏิบัติการ Windows Phone แปด เออ ซึ่งสิ่งที่มันดีที่สุดก็คือว่าเขาว่ากันว่าจะติดกล้องมาให้ทายว่ากี่ล้าน
สามล้าน
น้อยไป
ห้าล้าน
น้อยไป
แปดล้าน
กระจอกไป
โอ้โห
ติดมาเลย
สิบล้านได้ไหม
กระจอกมาก สิบ ล้านอะไรทำอะไรไม่ได้หรอกสิบล้านจะสู้โน้ตเขาได้ไง
โหอย่างนี้มันต้องเจ๋งมากต้องชัดมากแน่
รับไปเลย เซ็นเซอร์ขนาด สี่สิบเอ็ด ล้าน เฮ้ สี่สิบเอ็ด ล้านนั่นดียังไงนะ ก็เราต้องพูดย้อนกลับไปที่ Nokia PureView แปดศูนย์แปด กันเลยเดียวตอน Nokia PureView นี้เราเคยมีรูปถ่ายนะ เป็นตัวอย่างในบล็อกด้วยนะ เคยเข้าไปดูไหม
ๆอืม
เคยไหม
นิดนึงอะ
นี่
แต่ว่ามัน
คือเว็บเราด้วยเราต้องเข้าไปดูบ่อยๆด้วย
มันดูผ่านๆไงดูผ่าน
เฮ้ย นี่เว็บเราด้วยคุณต้องจริงจังกับเว็บเราให้มากกว่านี้นะเว้ย
ๆเออโอเคได้จะจริงจังอะ
เออ กลับบ้านไปดูไหม กลับบ้านไปดูเลยปะ
กลับบ้านไปดูเลย
เปิดพึบๆนะ เออนะโฆษณาเว็บไปเนี่ยนะต่อเลยดีกว่านะเขาบอกว่าจะติดเซ็นเซอร์กล้องมาถึง สี่สิบเอ็ด ล้านกันเลยทีเดียว ซึ่งแน่นอนว่ามันจะชัดขนาดว่าเห็นสิวเลยทีเดียวนะ ตอนนี้เห็นสิวเราไหม
ใช่มัน
ไม่เห็นไหม
ไม่เห็น
เพราะว่ามันไม่ถึงไง
ใช่
อ่า สี่สิบเอ็ดล้าน
แต่ถ้าสี่สิบเอ็ดล้านนี่
คือจริงๆแล้ว
ถึงขนอะ
ต้องมาทำความเข้าใจกันก่อนว่าการที่พิกเซลมันเยอะๆเนี่ยมันไม่ได้แปลว่ากล้องมันจะชัดเออคือมันหมายถึงว่าการขยายภาพและภาพมันจะไม่แตก
อ่า
เออซึ่งแต่ว่าคุณถ่ายอัพลง
ถูก
Facebook เนี่ยมันก็ไม่ต้องใช้หรอกไอ้สี่สิบเอ็ดล้านเนี่ยเออสี่สิบเอ็ดล้านนี่ถ้าจะขยายใหญ่ก็น่าจะเท่ากับผนังบ้านตัวเอง
อืม ใส่กรอบรูปใหญ่ๆตั้งโชว์
เออโหใส่รูปแบบเออพวกเราใส่บิกินี่กันเงี้ยอ่าเราก็นะใส่รูปบิกินี่พวกเราแล้วก็ติดใช่ไหมเออสวยๆอย่างเงี้ยได้เลยนะแต่
ตั้งโชว์อยู่ในบ้าน
สิ่งที่มันเยี่ยมกว่านั้นคือตัวเซ็นเซอร์มันหาที่เป็นสี่สิบเอ็ดล้านนั่นหมายว่าเซ็นเซอร์มีขนาดใหญ่ขึ้น
อืม ใช่
ภาพก็จะคมชัดขึ้นรับแสงได้มากขึ้นนะแน่นอนว่ามันจะต้องแพงมากตามสไตล์โนเกียอ่าเวลาโนเกียออก flagship มาใหม่ๆเนี่ยต้องบอกเลยว่าแพงโคตร
แพงโคตร
แต่เราก็ยังซื้อมัน
ใช่แต่ของ
ของเขาดีของเขาดีของเขาดี
ใช่ของเขาดี
ของเขาดีใช่ไหมเราไม่มี bias เออเราเราไม่เราไม่เข้าค่ายฝั่งใดเว้ยโอเคป่ะแล้วมาถึงข่าวที่น่าต้องกระจายที่สุดนะก็คือข่าวของไอ้ตัวนี้นั่นเอง Asus Nexus เจ็ด รู้ไหมว่าเฉพาะปี สองพันสิบสาม เนี่ยนะตั้งแต่ต้นปีมาเนี่ยขายไปแล้วทั้งหมดแปดล้านเครื่องอะ
เยอะมาก
เมื่อรวมกับตอนที่ออกมาเมื่อปีที่แล้วช่วงปลายปลายปีเนี่ยรวมทั้งหมดตอนนี้ขายไปแล้วทั้งหมดสิบสองล้านเครื่องเย้ ซึ่งต้องบอกเลยว่าคุณกำลังจะได้ดูรีวิวของไอ้ตัวนี้ ต่อจากนี้นั่นเองเตรียมตัวเลยนะครับเราจะไปรีวิว Asus Nexus
เซเว่น
เจ็ดด้วยกันแล้วไปเจอกันเลย
โย่
เมื่อคุณแกะกล่อง Nexus เจ็ด มาเนี่ยสิ่งที่คุณจะเจอก็คือ
แตนแตนแต
แท็บเล็ต
น
เออ
อ่ะ
เข็มไว้ฆ่าคน
ไม่ใช่
เอาไม่ใช่เอาไว้เอาไว้จิ้มซิม
อย่านะ อ๋อ
เออจิ้มไม่เห็นได้เลยอ๋อนี่ไงอ่า
เขามีรูให้จิ้ม
อ่า
คุณไปจิ้มตรงไหนเนี่ย
เอาละคราวนี้เนี่ยคุณโยโย่เดี๋ยวเราเนี่ยจะไปดูกันว่าข้อดีข้อเสียของ Asus Nexus เจ็ด นั้นเป็นอย่างไรบ้างบอกตรงๆว่าเราจัดหนักมากๆนะใครรับไม่ได้เนี่ยนะปิดไปเลย
ปิดไปเลย
เออ คือจะบอกว่าห่วยเนี่ยเราด่าว่าห่วยเลยนะเออแต่ถ้าดีเนี่ยเราก็ชมสุดใจเราไม่มี bias และลืมการรีวิวมือถือแบบเดิมๆของคุณไปได้เลยเพราะว่าเรานั้นเบื่อแล้ว กับการเชียร์ขายสินค้าคือเราไม่ใช่คนขายสินค้าไงอ่า
อ่าใช่
ใช่ไหมแต่ว่าถ้าเกิดว่าคือเราเป็นรายการเป็นสื่อกลางจริงๆนะถ้าเกิดว่าทุกคนเนี่ยอยากจะได้ความจริงแล้วก็ต้องดูรายการเรา อืม
เท่านั้น
เท่านั้นใช่ย้ำเท่านั้นเพราะตั้งแต่ถึงตอนนี้เนี่ยเรายังไม่มีสปอนเซอร์เลย แล้วถ้าเกิดว่าใครเนี่ยใจดีอยากจะจ่ายสปอนเซอร์กับเราแล้วก็ติดต่อมาได้เลยนะจ๊ะที่อีเมลข้างล่างนี้แต่แตนติดต่อมาแล้วเป็นสปอนเซอร์ให้คุณขอบอกเลยนะว่าของคุณเนี่ยถึงจะดีจริงเนี่ยนะเอ้ยถ้าดีจริง ถ้าเจอพวกเราแล้วก็ขายดีแน่นอน
แน่นอน
แต่ถ้าของคุณไม่ดีเนี่ย คนก็ซื้ออยู่ดี แต่จะได้รู้ข้อเสียไงว่ามันทำได้เท่าไหร่เออ
อ่า
มันดีตรงนี้นะสำหรับสปอนเซอร์คนไหนที่อยากติดต่อเราแล้วก็ติดต่อมาข้างล่างตามนี้นะจ๊ะ อ่ะคราวนี้เราไปดูกันเลยว่าข้อดีข้อเสียของ Nexus เจ็ดนั้นมีอย่างไรบ้าง เบื่อไหมกับการต้องพกอะไรหนักๆเนี่ย เบื่อไหม
เบื่อมากแล้วก็มันหนักจริง
โอ้โหนี่น้ำตาลจะร่วงจะไหลร้องไห้โอ้โห
โอ้โห อ้ายหนักเหลือเกินอ้อย
คือ
อ้าย
เอาเลยนี่เราเอาเล็กๆให้เป็นไงชอบไหม
สบายเลยอ่ะพกพาสะดวกมาก
โอ้โห วิววิววิวนะแต่เรามาดูข้อเสียของมันหน่อยดีกว่าคืออะไร มันเปิดเว็บเป็นไงบ้างฮะ
ก็ มันช้ามากเหลือเกิน
เออเปิดช้าจริงนะ
เดี๋ยว เดี๋ยวต้องลองดูว่ามันช้ายังไง
อ่ะถ้าใครอยากรู้ว่ามันช้าไงต้องไปลองเล่นแต่ว่าแบบมัน
ใช่
มันช้าจริงๆ
ช้าจริง
เห็นป่ะแตะก็ไม่ค่อยจะไปลากก็ไม่ค่อยจะไป แล้ว แย่แล้วตอนนี้คือโหลดไม่ไปเลยเว้ย
ๆใช่โหลดนานมาก
เออคราวนี้หนักเลยคราวนี้โหลดไม่ไปเลยคราวนี้ครึ่งก็โหลดได้ Google Chrome ห่วยมากแต่วิธีแก้ก็บอกไปแล้วไปเปลี่ยนเบราว์เซอร์ซะ
อ่ะฮะ
เห็นป่ะแต่อันนี้คือการเล่นเว็บห่วยมากห่วยจริงๆนะ
อืม
ต่อมาเป็นเรื่องวัสดุเป็นไงบ้างฮะกันรอยไปดีไหมฮะ
ดีมากขอบอกว่าขีดข่วนนี่ไม่มีทางได้เกิดขึ้นกับ Nexus เซเว่น แน่นอน
สบายเครื่องอ่าเห็นไหมเรื่องเล่นเกม เรื่องเล่นเกมนี่ก็สบายเหมือนกัน
ใช่
เพราะว่า
ลื่นไหลมาก
ลื่นไหลมากๆนี่ไงยิงยิงยิงโหไม่มีอะไรเลย นะถ้าเป็นทุกการกระตุกที่เกิดขึ้นเกิดขึ้นจากเครื่องนะฮะไม่ได้เกิดจากวิดีโอเราอีกแล้วนะฮะ ก็คือมันเป็นเครื่องให้เล่นดีเพราะว่ามันได้อันนี้สองจากเลยไหม NVIDIA Tegra ทรี ไง Tegra ทรี
อ่า
เขาเก่งเรื่องเล่นเกมอยู่แล้วเออดังนั้น สบาย
ใช่
เล่นเกมจริงๆแล้วเราไม่พูดถึงเรื่องคะนงคะแนนหรอกเพราะว่าประสิทธิภาพในการใช้งานสำคัญกว่าเออแต่นี่เราเห็นแล้วว่ามันเล่นเกมดีจริงๆ
อ่า
แต่ว่าเล่นเว็บห่วยมากๆนะสรุปคือข้อเสียมันคือเล่นเว็บห่วยแหละนะห่วยจนไม่น่าให้อภัยอ่ะ
อ่าฮะ ใช่
นะอ่ะส่วนแบบเรื่องกล้องถ่ายรูปนะก็มีติดมาบ้างจริงๆกล้องถือว่าไม่แย่แต่ก็ไม่ได้ดีมากนะความละเอียดก็ไม่เท่าไหร่นะก็ลงโปรแกรมเพิ่มก็พิมพ์ใน Play Store ไปเลยว่า Camera นะคุณก็จะได้ทั้งหมดเองนะจ๊ะ ส่วนอันนี้เป็นเรื่อง
คุณจะเห็นได้ว่า
ลำโพงอ่ะ
เสียงดีมาก
ลำโพงนี่เสียง
ดังมาก
surround
อ่ะเสียงเลอราวมาก
ลำโพงไม่ห่วยลำโพงไม่ห่วยี
ด
ดีมากจริง
จริงๆเป็นคนชอบงานของ ASUS อยู่แล้วอะลำโพงเขาดูดี
มาเทียบกับจอ iPad เนี่ยเออคุณโยโย่เห็นไหมว่า
อ่า
จริงๆแล้วถ้าปรับแสงเท่ากันเนี่ยนะ สีของ Asus Nexus เจ็ด เนี่ยจะเข้มกว่า เออ
อ่า
ส่วนจอ i อ๋อจอ Retina อันนี้เป็นจอ Retina ข้างล่างเนี่ย มันจะ ใสแล้วก็สว่างเป็นธรรมชาติกว่า
ใช
คือ่พูดง่ายๆคือไอจอของ ASUS เนี่ยมันมี contrast เยอะกว่านั่นแหละนะ แต่โดยรวมก็ถือว่าชอบทั้งสองอัน สรุปให้ชัดๆเลยว่าข้อดีของข้อเสียของไอ ASUS หรือว่า ASUS ของเราเนี่ย Nexus เจ็ด เนี่ยนะ ก็มีข้อเสียมากมายไปแล้วโดยเฉพาะเรื่องของการเล่นเว็บ
ใช่
เอาล่ะคราวนี้เราจะมาสรุปข้อดีและข้อเสียของ Asus Nexus เจ็ด ด้วยกันนะ ต้องบอกเลยว่ามีข้อน่าผิดหวังอยู่พอสมควร
ใช่
แต่ว่าเป็นข้อผิดหวังที่ไม่น่าให้อภัยแปลว่าอะไร คือหมายความว่าไอการเล่นเว็บเนี่ย มันแย่มาก
ช้ามาก
เข้าขั้นเชี่ยเลยอะ ห่วยมาก
นั่นแหละ
เออ แต่ว่าคุณก็มีวิธีแก้ง่ายก็คือโหลดเบราว์เซอร์มาใหม่ ไม่ว่าจะเป็น Dolphin Browser นะ หรือเป็น Firefox หรืออะไรก็ตามแต่ที่คุณชื่นชอบ ซึ่งมันดีกว่า Google Chrome เพียงแต่ว่าเราผิดหวังว่า เฮ้ย เพียว Google เนี่ย มันน่าจะทำ Google Chrome ได้ดีกว่านี้
อ่าฮะ
แต่มันก็ทำไม่ได้ <laughs> แต่อย่าเสียใจไป เพราะว่าพวกคุณนั้นยังได้อานิสงส์อื่นจาก quad core ราคาประหยัดอันนี้ คืออันนี้เปิดตัวหมื่นหมื่นต้นๆเองนะ
อ่า
เออ
ใช่ถือว่าเหมาะสมมากกับราคาใช่
ถูกมาก ใช่แต่มันเป็น quad core ที่ดี แล้วก็มาจาก Google โดยตรงเนี่ย เดี๋ยวมาดูข้อดีของมันเนี่ยคืออะไรบ้าง ก็อย่างที่เห็นไปก็คือว่ามันสามารถที่จะเล่นเกมได้ลื่นมาก
ใช่
เออ ซี พี ยู เป็น NVIDIA Tegra ทรี นะ แอล จี Optimus โฟร์ เอ็กซ์ ก็ใช้คือคือคุณโยโย่นี่เขาใช้
อ่าฮะ
แอล จี Optimus โฟร์ เอ็กซ์ นะ เรื่องเล่นเกมนี้ไม่ต้องเป็นห่วง
อ่า ใช่ลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดเลยทีเดียว
แต่ลื่น แต่ว่าเรื่องเบราว์เซอร์เนี่ย แอล จี โฟร์ เอ็กซ์ ก็ทำได้ดีกว่า
ใช่
เออ
เร็วมากขอบอก
อย่างนี้มันแปลว่าอะไร
ไม่ผิดหวังเลย
คือจริงๆ ถึงจะใช้โคมใน แอล จี โฟร์ เอ็กซ์ เนี่ย ก็ยังดีกว่า
อืม
ดังนั้นแย่มาก ไม่ชอบ เล่นเว็บห่วยมาก
ของจริงเลย
แต่อย่างอื่นดีมาก เล่นเกมลื่นปรึ๊ดๆๆเลยเล่นเกม คือ NVIDIA เนี่ยทุกคนรู้ว่าเขาก็จะเป็นเจ้าพ่อแห่งการเออเขาเรียกอะไรไอ้การ์ดจออะของคอมพิวเตอร์อยู่แล้วนั้น สิ่งที่มันดีมากเลยคือเขาเนี่ยสามารถจะทำให้เราเนี่ยเล่นเกมได้ลื่นไหลมากๆเลยทีเดียวนะ ข้อเสียต่อมาที่เราไม่ได้พูดถึงเลยนะ แต่ก็ต้องพูดถึงบ้างก็คือ
ก็คือ
วันนั้นอยู่ดีจำได้ไหมมันมันกระพริบอะจำได้ไหม
ใช่มันแบบ
มันมัน
มันลวนอะ
เอออยู่ดีมันก็วิ่งเองอะให้เราปิดเราเราปิดหน้าจอไว้อะนึกว่าผีหลอกอะ
ตกใจมาก เฮ้อ
มันมาจากไหนก็ไม่รู้
วิ่งหนีเลย
เออ แต่ว่า
แต่ว่า
มันก็ยังสามารถที่จะนำมา
อ่า
เอ่อตั้งแต่ครั้งนั้นเนี่ย ตั้งแต่นำมาจากวันนั้นเนี่ย ก็ยังไม่เกิดปัญหานั้นขึ้นอีกเลยซึ่งเราก็ไม่รู้เกิดจากอะไรเว้ย
อือฮะ
เออ บอกแล้วไม่ดีเราแชร์นะเว้ย
อืม
ฉับไม่เลี้ยง เออ คนซื้อจะได้ จะได้แบบว่า เฮ้ย ไอเว็บนี้มันไม่หลอกลวงเรานี่หว่า เฮ้ย ดีนี่หว่า เชื่อถือได้นี่หว่า
ใช่ เขาตรงนะคะ
เออ คุณควรจะเชื่อเราเว้ย เพราะว่าเราไม่รู้จะหลอกคุณทำไมเหมือนกันนะแต่ว่าโดยรวมเราให้คะแนนตรงนี้หมื่นต้นๆ
อืม
quad core คราวที่แล้วก็ quad core เหมือนกันของ iMobile อ่ะคราวนี้
อ่าใช่
quad core หมื่นต้นๆ ก็ยังให้เก้าเต็มสิบ คือพูดง่ายๆคือนอกจากเรื่องเว็บไซต์แล้วเนี่ย
อ่ะ
ก็จะมีปัญหาอีกนิดหน่อยก็คือรวนๆนิดๆจากชาติหนึ่งเป็นทีหนึ่ง แล้วก็มี เอ่อ เราก็ใช้ตัว อะไรอะไรตัวนึงจำไม่ได้แล้วเอาเป็นว่าไอตัวเนี้ย Wi-Fi กระตุกสุดอะ
อ่าฮะ
อาจจะเพราะมันจับสัญญาณ Wi-Fi แบบว่าหลายๆชั้นดีสุดๆคือทุกตัวมันวางอยู่ในตำแหน่งเดียวกันคุณต้องคิดดูด้วยว่ามันก็ควรจะใช้ได้ดีเท่ากันเว้ย
ใช่
แต่มันก็ไม่ได้ไง
อ่ะมันต่างกันอ่ะ
ASUS เล่นอยู่แล้ว
แต่ว่าลำโพงเขาดีนะ
เออลำโพง
ใช่
แล้วก็ยังกันรอยรวมถึงเบามาก
เพราะว่าเราใช้โน้ตบุ๊กของ ASUS เหมือนกันลำโพงเขาเจ๋งจริง
เออ คือต้องยอมรับว่า
ใช่
งาน ASUS เนี่ยเขาประกอบงานดีแต่ว่ารุ่นแรกๆก็จะมีปัญหาเรื่อง คิว ซี ที่เขาบอกว่าจอขยงเผยออะไรหน่อยเนี่ยนั่นมันเรื่องเล็กคืออันนั้นเรื่องเล็กคือถ้าเป็นการใช้งานเนี่ยไม่มีใครต้องสนใจหรอกอืมนั่นเรื่องเล็กมากๆดังนั้นเนี่ยก็ยังฝากทุกคนไว้ด้วยว่า
อืม อืม
Asus Nexus เจ็ด ก็ยังเป็นแท็บเล็ตที่น่าซื้อมากๆในราคาหมื่นต้นๆอ่าถ้าเกิดว่าเป็นค่ายอื่นเช่น
ใช่
นะเราจะไม่พูดชื่อใครแล้วละกันเพราะว่ามันจะเป็นการ discredit เขา
อ่ะ
Samsung นะอย่าง Samsung เนี่ยหมื่นต้นๆเนี่ย ก็ได้ Dual Core มาเป็นพวกแท็บสองจุดแท็บสองอะไรเงี้ยแท็บอะไรเงี้ยเออก็แท็บ
อืม
เจ็ดจุดศูนย์ อะไรเงี้ยอืมก็เราก็เชียร์ ASUS หา discredit Samsung อีกคือ
ก็ก็
ASUS เขามีตัวที่ดีของเขาอยู่แล้ว
อ่าฮะ
ก็คือพวกโน้ตโน้ตอะไรเอ
ใช่
ส สอง เอ ส สาม เออนะเขาดีของเขาอยู่แล้ว
ฟังก์ชันเขาเยอะ
ใช่เพียงแต่ว่าแท็บเล็ตในราคาเท่ากันเนี่ย
แล้วก็ ใช่
เราก็ต้องเลือกตัวนี้เลยใช่ไหม
ถูกค่ะ
อ่าถ้าค่าหนักเราก็เราเลือกตัวนี้แน่นอนนะไม่ต้องคิดอะไรเลยเราเลือกตัวนี้แน่นอนดี
ใช่ เพราะว่ามัน
คือเรื่องบอกผู้หญิงด้วยอ่ะลองถือดูสบายอ่าเมาวิว
อ่ะใช่ถือมือเดียวได้อย่างนี้
อ่าทุกคนคงน่าจะชื่นชอบไปอย่างดีอย่างไรก็ตามนะต้องบอกเลยว่า วันนี้เราฉากกันไม่เลี้ยงเลยทีเดียวนะอะไรห่วยนี่ก็
แรงมาก
สับหมด
วางมาก
อะไรดีก็ดีกล้องไก่ลงถ่ายรูปอะไรเราก็พูดกันไปหมดแล้วนะยังไงฝาก Asus Nexus เจ็ด
อ่า
เอาไว้ในอ้อมอกอ้อมใจทุกท่านด้วยแล้วกันนะ
นี่นะคะ
เราให้ไปเลย เก้าจุดห้า เต็ม สิบ ไปเลย ส่วนเรื่อง คราวหน้าเนี่ยเราจะเป็นการรีวิวเรื่องอะไรเราก็ไปติดตาม StepGeek ตอนที่สามไงฝากติดตามด้วยสำหรับวันนี้สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ช่วงนี้นะคะก็เข้ามาสู่ในช่วงลูกคมกูรู้นะคะ วันนี้นะคะเราจะมาทายมือถือกันนะคะ เดี๋ยวเราลองมาทายกันดีกว่าว่ามือถือที่โยโย่เอามานั้นเนี่ยมันคือรุ่นอะไร แต่ก่อนอื่นเนี่ยเดี๋ยวจะลองแอบไปถาม กูรูนาดุดก่อนเพราะเขาเนี่ยชอบ อวดเหลือเกินว่าเขาเนี่ยนะรู้ทุกเรื่องเลยเกี่ยวกับมือถือ เดี๋ยวต้องลองแอบไปถามดีกว่า <laughs>
หืม
นี่ มีอะไร มาให้ทายแหละวันนี้
เธอเป็นอะไรของเธอเธอว่างมากปะเนี่ย
<laughs> วันนี้มันเป็นวันสบายๆของเรา เราแค่อยากรู้ว่าว่าเธอจะรู้หรือเปล่า
อะไรของเธอเนี่ย
รูปเนี้ยรูปเนี้ย บอกเขาหน่อยดิ
จะถามว่าอะไร
รู้เยอะไม่ใช่หรอ
จะถามว่าอะไรเนี่ย
บอกเขาหน่อยดิว่าไอเนี่ยมันคือรุ่นอะไร แน่ มาดูกันค่ะว่า นาดูจะตอบได้หรือเปล่า
จากการวิเคราะห์โดย professional อย่างเราเนี่ยนะ จะต้องบอกเลยว่ามันคือมือถือที่ดีมากๆมือถืออะไรวะเนี่ย
มือถือที่ดีมากๆเอ้า
เอารุ่นบ้าอะไรมาเนี่ย
ไหนบอกเป็นกูรูไม่ใช่หรอ โหแค่นี้ไม่รู้หรอโหย
เรารู้ว่ารุ่นนี้ใช้ micro ยู
เนี่ ย
เอส บี แหละ เนี่ยเห็นไหม มันเขียนไว้
แหมก็มันเขียนไว้อ่ะต้องรู้สิว่ามันคือรุ่นอะไรอ่ะ
ทรงมนๆแบบนี้เหลี่ยมๆแบบนี้ เอช ที ซี ชัวร์เดี๋ยวกันนะเดี๋ยวกันนะ เอช ที ซี แน่นอนแป๊บนึง เธอบ้าปะเนี่ย เธอไหวปะเนี่ย แล้วดูดิโอ้โหคุณผู้ชมต้องหาว่าเราปัญญาอ่อนกันสองคนเนี่ย
สงสัย
จริงไหมคือจริงเราเป็นคนจริงจังนะเป็นคนซีเรียสเราจะมาทำแบบนี้ไม่ได้ จะบอกอะไรเธอให้อย่างนึงนะเว้ยจริงๆแล้วเรารู้ตั้งแต่แรกแล้วเว้ยแต่เราขี้เกียจจะพูด
โอ้โห
มือถือเครื่องนี้
เมียเหลือเกินอ่ะ
กล้องดูไว้มือถือเครื่องนี้เดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูดูไว้นะ โมโตโรล่าแน่นอน
เอาแน่ใจสิ
ขอตอบเลยคำตอบสุดท้ายโมโตโรล่า เลเซอร์ไอชัวร์ ถูกแน่นอนถูกปะวะ
เรามาดูกันดีกว่าว่าใช่หรือเปล่า ตันตันตัน
นั่นไงนี่ไงโหดูดู
โอ้โหย เราหลอกเขาไม่สำเร็จอ่ะ
แถวบ้านเรียกว่า
โอ้ยไม่นะ
นัดดุด professional โอเคปะ
เดี๋ยวเจอกันครั้งหน้านะ
กระจอกมาก
เจอกันแน่
กลับไปคิดใหม่ไป
โอ้
เลเซอร์ไอ ช่วงกรุ๊ปเลือดกับมือถือ
มือถือ
กรุ๊ปเลือดกับมือถือนั้นมีความสัมพันธ์กันอย่างไรเราคือรายการแรกฮะในประเทศไทยที่จะเอาคุณ มาเชื่อมโยงกับเทคโนโลยีได้อย่างดีที่สุดนะ เราคือยาอ่อน
ไกวแกว่งแกว่งไกว
เธอนี่มันปัญญาอ่อนจริงๆนะ
ไม่เกี่ยว
เราคือณดุด กรุ๊ป เอ บี อ่า
กับ โยโย่ กุ๊ก บี
กรุ๊ปเลือดตัวเองมันยังนึกนานคนกรุ๊ป B เป็นคนคิดอะไรช้าจริงหรือไม่
จริงนะ
แย่ละ
คือเราจะดีเลย์อะมากกว่าคนอื่นอะ
อืม แสดงว่าเราต้องเลือกมือถือที่มัน delay ด้วยใช่ไหม
ไม่ใช่
ไม่ใช่
ไม่ใช่แหละ
นะเอาละลองดูซิว่าพฤติกรรมของแต่ละคนเนี่ยเวลาเขาเลือกมือถือในแต่ละกรุ๊ปเลือดนั้นเป็นอย่างไรแต่วันนี้เรายังไม่มีการสัมภาษณ์แต่เทปหน้าตั้งแต่เทปหน้าไปแล้วเราจะมีการสัมภาษณ์แล้วแล้วถ้าใครทำเลียนแบบเราแล้วก็เออมาเลียนแบบเรานั่นแหละนะเราคนแรกโอเคป่ะเห็นไหมเออเราออกตัวกันเลยเว้ยโหดไปละนะ
อ่า โอเค
เรากรุ๊ป เอ บี นะถ้าเป็นเราพฤติกรรมเลือกมือถือของเราก็แบบว่าเลือกมือถือที่แบบว่า ไม่เหมือนใครอ่ะ
อืม
คือเราจะไม่ยอมใช้มือถือที่เหมือนใครอ่ะ อันนี้ไม่ได้ว่ากันนะแค่พูดให้ฟังคืออย่าง
จริง
iPhone เราไม่ใช้
อ่า
เออ เอ่อ Galaxy Note ไม่ใช้
อ่า
เพราะคนใช้เยอะ
คือ
ไม่ใช้
อืม
ไอ้อันนี้ในมือถือ
คือแนวเกินไปอ่ะ
นี่เป็นรายการแรกเลยที่ยอมเปิดตัวว่าใช้มือถือยี่ห้ออะไรครั้งแรก อ่า มือถือที่เราใช้ก็คือ แอล จี Optimus View หรือที่คนไทยออกเสียงว่า Vu นั่นเองแต่ที่ออกเสียงว่า View นะ ความแปลกมันคือมันเป็นจอสี่เหลี่ยมเว้ย สี่เหลี่ยมเหมือนหน้าเรา
โอ้
เออ
โอ้โห
เหมือนใครไหมล่ะ วู้ฮู้ เอ บีไหมล่ะมึง
แนวแนวแนวสุด
อ่ะ ส่วนเราอะไรที่เราในคลิปเรารู้ไปแล้วว่า น้องโยโย่เนี่ย จะใช้เป็น แอล จี Optimus
ๆอ่า
โฟร์เอ็กซ์ อ้าวเดี๋ยวโชว์เขาดูหน่อยเร็ว นะ
แอล จี Optimus โฟร์ เอ็กซ์
เออ อ่ะชูให้เพื่อนพี่น้องเขาดูกันหน่อย
อ่ะ
อ่า คำถามเดียวเลย อย่าง เอ บี เนี่ยเลือกคำถามเดียว ฟังก์ชันอ่ะไม่เท่าไหร่ ฟังก์ชันอ่ะเรื่องรอง
อ่า
กูขอแปลกไว้ก่อน ไม่เหมือนใคร
เหมือนนิสัย
เอ บีเออ
มันเลย
จริงเหรอ
อ่ะ
เอ บี ต้องไม่เหมือนใคร
ถูก
อ่า ถ้าคุณเป็น เอ บี แล้วก็คุณลองคอมเมนต์มาสิว่า คุณเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า วู้ฮู้ แต่ว่าคุณเป็นอะไรนะ B
B
กรุ๊ป B นั้นเป็นยังไง เรื่องมือถือจากอะไร
อย่างเราอะเหรอเราจะเลือกมือถือจากหนึ่งคือ
เออ เรื่องอะไร ราคานี่เป็นไงบ้าง
ดีไซน์
ดีไซน์ก่อน
ใช่จะต้องแบบสวย
ดีไซน์ต้อง อืม
ใช่คือเห็นแล้วแบบถูกใจใช่เลยเอาเลยอย่างนั้นแล้วก็อย่างที่สองก็คือว่าต้องฟังก์ชันเหมือนแบบเราอยากใช้อะไรอย่างเงี้ยฟังก์ชันคือตรงกับนิสัยเราคือตรงกับที่เราอยากได้
เออ อืม เคยอยากรู้ไหมว่า เคยอยากรู้ไหมว่าข้างในมันใช้ ซี พี ยู อะไรอะไรอะไรเงี้ย
ไม่เคยอยากรู้เลย
กูบีไม่ค่อยอยากรู้เรื่องอะไรเรื่องเล็กๆน้อยๆป่ะ
คือ คือ คืออย่างแบบเปิดอินเทอร์เน็ตขอเร็วไว้ก่อนหรือแบบถ้าจะถ่ายรูปเนี้ยขอให้ถ่ายออกมาแล้ววิ้งอ่ะสวยอะไรอย่างเงี้ย
เออ อืม จะบอกว่า
เหมือน
นี่ถ้านอกเหนือจากรายการเราเนี่ยนะนอกเหนือจากรายการเรา
เหมือนเรา
ถ้าถ้าที่กันแค่สองสองกลุ่มนะ เอ บี กับ B นะ เอาคิดกันง่ายๆนะเออ
อ่า
ถ้าจะถามว่ามือถือเครื่องไหนเนี่ย ใช้แล้วดีเนี่ย ให้ไปถามกลุ่ม B เถอะ
อืม
คือถ้ามาถาม เอ บี เนี่ย คือถ้าไม่ใช่รายการเรานะ
เขา
ถ้าไม่ใช่รายการเรา คือ คือเราเป็นพิธีกรไง คือเราไม่ ไม่ไบแอดไง แต่ถ้าในชีวิตจริงแล้วก็เราจะเรียกว่า
อ่ะ
เฮ้ย ไม่เอา ไม่ใช้หรอก รุ่นนี้แม่งเกิดเหมือนชาวบ้านเขา ไม่เอาอ่ะ ไม่ใช้ iPhone ไม่ใช้
เออ
ไม่ได้แปลว่าไม่ดีนะ แต่มัน
ใช่จริงๆมันดีแต่ว่าเขาเป็นคนแปลก
เกลื่อนอ่ะ มัน เออ มันเยอะ มันเยอะ อืมขอ
แปลกที่ไม่เหมือนใครเลย
ขอแปลก อย่างมือถือที่ผ่านมาในชีวิตจะเป็น Dell Streak แปลกไหมล่ะ มี มี มีคนรู้จักเปล่า Dell Streak เออมี
อ่า
แอลจี Optimus View อ่า
เออคนไม่ค่อยใช้ไง
เอช ที ซี Chacha เงี้ย
อ่าฮะ
ประหลาดทั้งนั้น Motorola Razr
แล้วยังมาบอกให้เราใช้อีกนะ
เออ อะไรก็ได้ที่มันบังคับมันใช้ คืออะไรก็ได้ที่มันไม่เหมือนชาวบ้านอ่ะ
อ่า
เราใช้หมด iMobile นี่ใช้น่ะรุ่น ไอ อี หกศูนย์หนึ่งศูนย์น่ะ มีใครรู้จักวะล่ะ ไม่รู้จักอะดิ แต่บางคนก็รู้จักรู้จัก
รู้อยู่คนเดียว
เออ แค่คนที่แบบว่าเล่นมือถือ
อ่าแต่ถ้าคนที่เซียนก็ต้องรู้อยู่แล้วอ่ะ
แรกๆอืม รู้จริง แล้วคุณล่ะ เป็นเหมือนพวกเราหรือเปล่า คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยดีกว่า
อ่า
นะฮะ